สวัสดีครับ วันนี้มีรถใหม่เข้ามา2คันนะครับ คันนี้ ก็อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ เครื่องยังไม่ติดนะครับ เป็นตัว Honda Phantom 200cc จอดสภาพแบบจอดนานมาก ซื้อมาลุ้นนะครับว่าเครื่องจะดีหรือเปล่า แต่อุปกรณ์ครบนะครับ เดิมๆ คาบูก็เดิมนะครับ มีลุ้นอยู่ นี่ ถ้าคาบูแต่งก็จบเลย อันนี้คาบูเดิม แสดงว่าเจ้าของไม่ค่อยได้ขี่จริงๆ สภาพประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็อาจจะจับจองไว้ก่อนก็ได้นะครับ ผมบิ้วสักประมาณ เดือนกว่าๆทำสีใหม่เปลี่ยนยาง หุ้มเบาะใหม่ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับ ขัดเงาชุบโครเมียม ประมาณเดือนกว่าๆครับ ก็เสร็จแล้ว แต่ที่สำคัญคือเครื่องครับ เดี๋ยวทำให้มันดีก่อน เช็คเครื่องให้ดีก่อน ค่อยลงขายนะครับ โอเค วันนี้คันที่จะขายคือคันนี้นะครับ Honda JX 110cc จัดทรงมาแล้วนะครับ เป็นสไตล์แบบวัยรุ่น แนวลุยๆหน่อย นะดูโดยรวมนะครับ ประมาณนี้ครับ รถก็มันก็ไม่เดิมนะครับ อันนี้ไม่เดิม เปลี่ยนหลายอย่างเลย ตามสไตล์นะครับ ใครชอบ สายคลัตช์ขาดอยู่เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่ ซีลโช้คใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่ ดูตัวเครื่องนะครับ อันนี้คาบูเอ็นโปร น่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ดูจากสภาพนะครับ เครื่องก็พอได้ไม่เยอะไม่อะไรเท่าไหร่ เขือไปหน่อยครับยังไม่เคยล้าง โช้คนี่ก็น่าจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วใช่เลยโช้คแต่ง ยางหน้าหลังไม่ดีแล้วนะครับต้องเปลี่ยน เปลี่ยนโซ่สเตอร์อีกหน่อยนึง โซ่สเตอร์ต้องเปลี่ยน โอเคครับ มีเล่มทะเบียนนะครับ แต่ต้องต่อภาษีใหม่นะครับ ภาษีขาดเกิน ลองมาดูในถังน้ำมันกันบ้างว่าสภาพเป็นไง ตอนนี้ก็ พอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับ มีสนิมบ้างแต่ไม่เยอะไม่หนานะครับลองดูครับ นะ สนิมยังไม่หนาเท่าไหร่ มีสวิตช์ run off ตรงนี้นะครับ คันนี้จะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ใช้ kick start ตัวนี้นะครับ หรือสตาร์ทตีนนะครับพูดง่ายๆ โอเคลองดูนะครับสตาร์ทให้ดู ไหนๆก็นี่ละ นะครับสตาร์ทง่ายทีเดียวติดนะครับ เครื่องเดี๋ยวให้ช่างเช็คก่อนน่าจะเป็นวาล์วดัง ควันไม่ขาวนะครับ วาล์วน่าจะดังอยู่ ดังช่วงบน ไม่มีอะไร เผื่อใครชอบสไตล์นี้ไปขี่เล่นได้นะครับ โอเค อันนี้ผมขายอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ พร้อมเล่มทะเบียนนะครับ ย้ำนะครับ 7,500 บาท พร้อมเล่มทะเบียน ใครสนใจก็รับไปปั้นต่อได้นะครับ แต่ถ้ายังไม่มีใครทำผมก็มีเวลาเดี๋ยวผมจะปั้นต่อ เปลี่ยนยางทำสีใหม่อะไรเงี้ยครับ ประมาณขายอยู่ประมาณหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆประมาณนี้ครับ โอเค ขอบคุณครับ ดูรถได้ที่นนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ